ฮัลโหลมิม เฮียที่อู่เขาต้องลดช่างซ่อมอ่ะ วันนี้เขาเลยให้ออฟต้องงดงานไปก่อนอ่ะแต่ว่าออฟต้องจ่าย ค่าบ้านแล้วนะมิม ขอโทษนะมิม มิมพอจะยืมใครได้บ้างไหมอ่ะ หรือว่าคุยกับเจ้าของบ้านให้หน่อยสิมิม ไม่รู้จริงอ่ะมิมเขาเพิ่งบอกจริงอ่ะ มิม หัวหน้า นี่มันอะไรกันอ่ะ เมื่อกี้ออมเห็นนะมิมอย่าบอกนะว่าไม่มีอะไรอ่ะ
เอานะ นี่มันก็ไม่ใช่ความผิดเฮียคนเดียวซะหน่อย
แก
มิมเลือกพี่กัน
หน้าไม่อายพูดออกมาอย่างนี้ได้ไงมิม ทำไมทำกับออฟงี้อ่ะ รู้ไหมทุกวันนี้ออฟต้องลำบากลำบนขนาดไหนมิม
รู้สิ มิมรู้จักดีเลยแหละไอ้ความลำบาก ต้องทนอดอดอยากอยากอดทนอยู่แบบนั้นมาเป็นปีๆถามหน่อยเหอะไอ้ที่ออฟบอกว่าชีวิตเรามันจะดีขึ้นอ่ะ มันเมื่อไหร่หรอ
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกกับมิม ที่ผ่านมาเราก็มีความสุขไม่ใช่เหรอ
ความสุข ความสุขเหรอไอ้ความสุขของออฟมันหน้าตาแบบนั้นเหรอ ที่ซุกหัวนอนก็แทบจะไม่มี เงินจ่ายค่าห้องออฟยังไม่มีปัญญาจ่ายเองเลยอะ ที่มิมต้องไปหาผู้ชายคนอื่น ก็ผู้ชายอย่างออฟมันให้มิมไม่ได้ไง ถ้าออฟรักและหวังดีกับมิมจริงๆอะนะ ออฟก็ปล่อยมิมไปมีความสุขเถอะ
ไม่นะมิม ออฟขอโอกาสเถอะนะมิม
พอเหอะออฟ แต่พอกันแค่นี้เหอะ
ได้ยินแล้วนี่ แกต้องให้ฉันพูดอีกสักกี่รอบอะ ว่าแฟนเก่าแกต้องการอะไร แกทำงานกับฉันมาตั้งหลายปีอะ ยังเป็นแค่ช่างตอกต่อยอยู่แบบเนี้ย หรือว่า แกก็ลองทำดูสิ ทำให้ฉันเห็นว่าแกมีน้ำยามากกว่าที่คิดอะ แล้วถ้าฉันเจอแกอีกรอบนะ ยังเห็นแกสภาพแบบนี้อยู่อะ ขอร้องเถอะ อย่าไปบอกใครเขาเลย ว่าพยายามแล้ว
พี่กันทำไมพามาร้านหรูจังล่ะคะ
สั่งเลยครับไม่ต้องเกรงใจ
ชีวิตเนี้ยถ้าไม่ได้พี่กันนะมิมคงไม่ได้มาร้านแพงๆแบบนี้หรอกมิมไม่มีปัญญาจ่ายอะ
<laughs> ชีวิตดีๆมันก็แบบนี้แหละครับ มิมอ่ะจะได้ทำอะไรตั้งหลายอย่าง พี่อ่ะทำธุรกิจอะไรหลายอย่าง รวยกว่าที่มิมคิดอีก
ถ้างั้นมิมไม่เกรงใจแล้วนะคะวันนี้จะสั่งกินให้พุงกางเลย
น้องๆรับออเดอร์หน่อย มิม ดูสิว่าใครอ่ะนึกว่าใครหน้าคุ้นๆเนี่ยเหรอ ผู้ชายที่มิมอ่ะคิดจะฝากชีวิตไว้อ่ะ ดูสิ ตอนนี้ตกต่ำ ขนาดมาเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารแล้วอ่ะ
มีคนอื่นอีกไหมคะ มิมอึดอัดจะแย่อยู่แล้ว ร้านก็ต้องหรูขนาดเนี้ยทำไมจ้างเด็กเสิร์ฟซอมซ่อแบบนี้มาทำงานก็ไม่รู้เสียชื่อร้านหมดอะ
มิมอย่าไปแซวเขามากสิ ไม่แน่นะ พอจะเปิดตัวมา เป็นเจ้าของร้านเป็นประธานบริษัทก็ได้ <laughs> ฉันรู้ทันกันหรอก
คุณผู้ชายจะรับอะไรดีครับ สั่งได้เลยครับ
พี่กันคะ เราสั่งอะไรที่มันสมฐานะคนมีอันจะกินอย่างเราหน่อยดีไหมคะ
งั้นเอาเมนูนี้ดีไหมครับมิม กุ้งแช่น้ำตาแล้วก็ ปลาหมึกผัดขี้แพ้
โอ๊ย มันมีแต่ผัดขี้เมาไม่ใช่เหรอคะพี่กัน
งั้นเอาเมนูนี้ก็ได้ไก่ตุ๋นยาใจคนจน กับเบี้ยน้อยหอยน้อยอบซอสไวน์ขาว เอ๊ะหรือจะเป็นเมนู signature ดี ห่อหมกตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
ตายแล้วมันมีด้วยเหรอคะ
สั่งค่ะที่รัก
น้ำปะแก
ขอบคุณจ้า บ้านแกเนี่ยมันหลังใหญ่จังเลยเนาะไม่ฉอ
จริงเหรอฉันว่ามันเล็กๆอะ แกนี่ฉันจะเล่าให้ฟังฉันไปทัวร์ยุโรปมา นี่แป๊บนึงนะ ที่แรกอะ ฉันไปสวิส
อื
ดูสิ
ม
แล้วก็มาต่อที่อิตาล
สวยมันีดี
สุดท้ายจบฝรั่งเศสแกสวยมากอากาศก็โคตรดีเลยอะพี่กันเขาก็ดูแลฉันดีมากเลยอะนะกินหรูอยู่สบายทั้งทริปเลย
โหยน่าอิจฉาจังเลยเนี่ย ชีวิตสาวโรงงานอย่างฉันเนี่ยสงสัยต้องหาผัวรวยๆแบบแกบ้างแล้วแหละเผื่อชีวิตฉันจะได้พลิกผันแบบแกบ้าง
ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่โชควาสนาแก ฉันคงทำบุญมาเยอะ
นี่งั้นเหรอแก
อีกอย่างนะไอ้บ้านที่แกบอกว่าหลังใหญ่ๆเนี่ยพี่กันเขาก็จะเซ็นยกให้ฉันแล้วแหละ
อุ้ยนี่มันน่าอิจฉามาก
เออแกพรุ่งนี้แกว่างปะไปดูรถเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ได้
พี่กันน่ะเขาจะถอยรถใหม่ป้ายแดงให้ฉันน่ะ
อุ้ย รถใหม่ป้ายแดง
อือหือไปดูเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะถ้าฉันถอยออกมาแล้วอ่ะฉันให้แกนั่งคนแรกเลยอะ
พูดแล้วนะฉันนั่งคนแรก
หิวยัง
อืม
หิวเลยเหรอ
อยู่แล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันสั่งอะไรให้กินนะ เนี่ยดูสิสบายสบายชีวิตฉันไม่ต้องทำอะไรเลย
มันน่าอิจฉามาก
ใครมาเคาะประตูอะ แป๊บนึงนะแก สวัสดีค่ะมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าใช่บ้านคุณกันหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะไม่ทราบว่า
ผมเป็นเจ้าหน้าที่มาแจ้งกำหนดการให้เจ้าของบ้านย้ายออกครับ เนื่องด้วยเจ้าของบ้านจงใจผิดนัดชำระหนี้ นอกจากบ้านแล้วทรัพย์สินอื่นๆก็จะถูกขายทอดตลาดด้วยนะครับ เดี๋ยว คุณลองอ่านตามเอกสารนี้ดูนะครับ
ฉันว่าเราน่าจะมีอะไรเข้าใจผิดกันนะคะคุณรอสักครู่ได้ไหมคะเดี๋ยวฉันขออนุญาตโทรหาเจ้าของบ้านก่อน ฮัลโหลพี่กัน พี่กันคะตอนนี้มีคนมาที่บ้านนะคะเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่หนี้สินอะไรสักอย่างก็ไม่รู้จะมายึดรถยึดบ้าน เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าไม่รู้ค่ะพี่กันช่วยเข้ามาดูหน่อยได้ไหมคะ
มันไม่ใช่มิจฉาชีพหรอกมิ้ม
หมายความว่าอะไรคะไม่ใช่มิจฉาชีพ
ก็หมายความว่า พี่หมดตัวแล้วสิตอนเนี้ยต่อให้ยึดบ้านยึดรถของมีค่าอะไรไปจนหมดอ่ะยังใช้หนี้ไม่หมดเลยเดี๋ยวอีกสักพักพวกเจ้าหนี้ก็จะแห่กันมาเต็มหน้าบ้านไปหมดแล้วอ่ะ
พี่กันคะมินไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ต้องเข้าใจหรอกยังไงมิ้มก็รับหน้าแทนพี่ไปก่อนก็แล้วกัน ถ้าเจ้าหนี้เขามาทวงมิ้มก็ขายพวกของแพงๆที่พี่เคยซื้อให้ใช้หนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ ขอบคุณนะที่ช่วยรับหน้าแทนพี่
พี่กัน ฮัลโหล พี่กันพี่กันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยพี่กัน โอ้ยเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
เท่าที่ทราบมายังมีอีกหลายเรื่องที่คู่กรณีของคุณกันกำลังดำเนินการอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงรบกวนให้คุณฝากบอกคุณกันให้ด้วยนะครับ ยังไงผมขอตัวนะครับ
ไอพี่กัน มันไปทำอะไรไว้วะเนี่ยคนรวยจอมปลอมเอ้ยไอ้
บุญแกหมดแล้วเหรอ
ขอบใจแกมากนะเมย์ที่มาสมัครงานเป็นเพื่อนฉันน่ะฉันก็ไม่ได้ทำงานมาตั้งนานแล้วด้วย จากที่ฉันเป็นคุณนายแท้ๆเชียวอะ
เฮ้ยขอบใจอะไรแกเนี่ยก็ที่ทำงานฉันเองฉันเห็นเขารับสมัครฉันก็บอกแกนี่แหละ เนี่ยก็น่าเสียดายเนาะฉันน่ะเกือบจะได้นั่งรถป้ายแดงอยู่แล้วเชียว
รถบ้ารถบออะไรของแกล่ะฉันไม่ซวยติดร่างแหไปด้วยกับบุญแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแก ที่ผ่านมาเราจะเป็นยังไงก็ช่างมันก่อนแต่ตอนเนี้ยเราต้องทำงานเลี้ยงดูตัวเองแล้วนะแก
แต่ฉันไม่กลับไปทำงานไอ้โรงงานนั้นแล้วนะเผื่อวันดีคืนดีไปเจอแฟนเก่าเข้ามันคงจะมาเยาะเย้ยฉันนะที่ตกอับกลับมาทำงาน
แหมสัมภาษณ์ก่อนเนาะแต่ถ้าฉันเลือกได้ฉันก็อยากให้แกได้งานนี้นะ
เออเนาะ เผื่อเจอผู้จัดการคนใหม่หล่อรวยนิสัยดี
เฮ้ยแกนี่ก็ไม่เข็ดเลยจริงๆเป็นอะไรนักหนาเนี่ยกับคนรวยเนี่ย
แหมแล้วที่ตอนฉันมีแกก็บ่นว่าอยากได้เหมือนกันไม่ใช่หรอ
โอ๊ยแต่พอฉันเห็นแกเป็นแบบนี้แล้วอะฉันก็ไม่เอาแล้วแหละฉันน่ะอยู่ทำงานหาเงินโสดๆสวยๆไว้เปย์ผู้ชายดีกว่าจ้ะ
เออ มีอะไรแนะนำป้าเรื่องสัมภาษณ์อะ
อืม ท่านประธานน่ะเป็นคนใจดี ไม่น่าจะมีอะไรนะแก มีคนเคยบอกว่าท่านก็เคยลำบากมาเหมือนเรา ใครทำงานด้วยก็สบายใจกันทั้งนั้นแหละท่านใจดีแก
เหรอโอเคงั้นถ้าเดี๋ยวสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วอ่ะฉันโทรบอกข่าวดีนะ
ได้ได้ถ้าได้งานอะเราต้องฉลองนะ
เออได้ ไปแก
ป่ะป่ะท่านรออยู่
ไปไหนดิ
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ ออฟ
อ้าว สวัสดีครับคุณมิ้ม แหม ไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่า จะได้มานั่งสัมภาษณ์คุณมิ้มรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับเชิญนั่งครับ
เกลียดบ้าเกลียดบอเลยล่ะ แหม ได้งานดีเขาหน่อยลืมกำพืชเลยเหรอ
แล้ว กับคุณกันเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดี พี่กันเขาเลี้ยงดูปูเสือฉันอย่างดี เดือนที่แล้วเราก็เพิ่งไปยุโรปกันมา ไอ้ที่มาสัมภาษณ์งานเนี่ยเพราะว่านั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำ
อย่างนั้นเหรอครับ เห็นคุณได้ดีผมก็ดีใจด้วยนะครับ
ทำไม หรือว่าคิดจะเอาเรื่องเก่าๆมาทำให้ฉันตกสัมภาษณ์งานเหรอ ถ้าแกทำแบบนั้นฉันจะฟ้องบริษัท ว่าแกไม่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
แหม เห็นผมเป็นคนใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณมิ้ม ผมแค่เป็นห่วงนะฮะ
เอากองไว้ตรงนั้นแหละคนอย่างฉันมีอะไรให้ต้องเป็นห่วง อ๋อให้ฉันเดานะ นายคงเป็นคนขับรถใช่ปะแล้วเจ้านายก็ฝากมาให้สัมภาษณ์งาน ถามตรงๆนะบริษัทนี้มันไม่มีคนสัมภาษณ์งานที่ดีกว่านี้แล้วหรอ
ใจเย็นสิคุณ ผมยังไม่เริ่มถามเลยนะ
เอางี้นะถ้านายพูดขัดใจฉันอีกรอบฉันกลับแน่ กลับไปนั่งนั่งนอนนอนสบายๆดีกว่าต้องมาเจอนายที่เนี่ย
อย่าเพิ่งกลับสิ ผมอยากให้คุณดูอะไรสักหน่อย เมย์
มีอะไรให้ดิฉันรับใช้คะท่าน
ท่าน
ใช่มิมเนี่ยคุณออฟอะท่านเป็นประธานบริษัทของพวกเรานี่แหละ ท่านอะอยากสัมภาษณ์มิ้นเองเลยนะ คุณออฟคะเนี่ยมิมเพื่อนดิฉันเองค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณเลขาช่วยเรียกคนขับรถขึ้นมาหาผมหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจัดการให้นะคะ คนขับรถมาแล้วค่ะท่าน
มีอะไรผมรับใช้ครับท่านประธาน
พี่กัน
มิม
คุณมิมเขาคงจะไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ คุณบอกเขาไปซิว่าเรา มีสถานะอะไร
ผมเป็นคนขับรถอะ ส่วนคุณอ๊อฟเขาเป็นประธานบริษัท
ดีมาก ผมก็คือหนึ่งในเจ้าหนี้ของคุณกันนะสิ จากหนี้สินของหมอนี่ ต้องทำงานใช้หนี้ผมไปจนมันตายเลย หรือถ้าพูดง่ายๆนะ ผมเป็นเจ้าของชีวิตของเขาได้เลย ถ้าเขาหนีได้นะ เขาคงหนีนานแล้วแหละ
แกหายไปไหนมา แกทิ้งให้ฉันรับหน้าอยู่คนเดียว ที่ซุกหัวนอนฉันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
คนนี้เหรอ
พี่ขอโทษ
แล้วฉันก็ต้องมาขายขี้หน้าพวกแกคนเดียวเนี่ยนะ คนรวยกันมาร้อย
โอ้ย นี่มันพจน์ประธานบริษัทชัดๆ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ในฐานะที่เรารู้จักกันมานาน เดี๋ยวเรื่องงานผมรับคุณไว้เอง ก็แค่งานง่ายๆชงกาแฟ นวดมือนวดเท้านวด ชอบไหมครับงานสบายๆแบบเนี้ย น่าจะเหมาะกับคุณนายแบบคุณนะ อ้าว จะเที่ยงละ ยังไงวันนี้พวกคุณไปทานข้าวผมแล้วกันนะครับ จำภัตตาคารที่พวกคุณเคยไปกินได้ไหม ตอนนี้ผม เทคโอเวอร์ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปกิน อะไรนะ อ๋อ กุ้งแช่น้ำตาไง กับปลาหมึกผัดขี้แพ้ ดีไหมครับ <laughs>
แกใจเย็นๆนะเรื่องเนี้ยฉันไม่รู้เรื่องจริงอ่ะ
เจ็บใจจริงๆเลยอะ มีเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยวะ มันต้องแกล้งฉันแน่ๆเลยอะ แกก็รู้ใช่ปะ
ไม่
นี่แกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ปะแกรู้ใช่ไหมวะ
ฉันไม่รู้แกฉันไม่รู้จริงๆแกใจเย็นๆนะแกตั้งสติดีๆก่อนนะฉันก็เพิ่งรู้จริงๆฉันก็เพิ่งรู้วันนี้นี่แหละว่าใครเป็นใคร แกก็ใจเย็นๆหน่อย อย่ามัวไปโทษคนอื่นเลย เรื่องทั้งหมดอะแกก็เป็นคนเลือกเองไม่ใช่หรอ
ฉันเลือกเหรอ ฉันไม่ได้เลือก ฉันไม่ได้เลือกที่จะต้องมาสูญเสียอะไรแบบนี้นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ป่าวะแก ชีวิตมันมีขึ้นมีลง ขนาดแฟนเก่าของแกอะเขาเคยลำบากมามากขนาดไหน ดูที่เขามีวันนี้สิ พอเขาเลือกที่จะดีขึ้นเอง ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลนะแก ถ้าแกไม่ได้ทำแบบนั้นกับคุณออฟ คุณออฟอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นในวันนี้ก็ได้นะ พอเราพลาดกันได้ เอาใหม่นะมิม